เว้ย หนูเป็นหวัดเหรอ กำไรเป็นหวัดเหรอ เป็นหวัดหรือเปล่าพ่อจามด้วย น่าจะไม่สบายมั้งร้อน
จมูกแห้ง
อากาศร้อนแล้วก็เล่นน้ำ น่าจะไม่สบายแหละ มียาแก้ไข้ของตัวเล็กอยู่ในบ้าน เอามาป้อน จะไม่ได้ป้อนทีละขวดนี่น้ำหนักขนาดนี้ <laughs>
เดี๋ยวเอาน้ำให้กิน
หนูจะไม่ได้กินทีละขวดนี่ลูก
ยาเขียว
ว่านั้นใครมาน่ะอะใครมาน่ะ
ซื้อยาเขียว ซื้อยาเขียวมาของ
อะใครมา จิ จิ
เอาไปมามันสวยกับอีจีเฉยเลยหน้ามันแต่เสียดายมันเล็กเล็ก
จิ
ยังไม่เท่าไหร่หรอก
ลินจีอาจจะเจ็บตาด้วยไง
อืม
อาจจะเจ็บตาด้วยแล้วก็เลยอาจจะมี
โอเค
ไข้นิดๆเดี๋ยวก็หายเนาะ เดี๋ยวหนูก็หายใช่ไหมคะ หยอดตาแล้วอ่ะหนูหยอดตาแล้วเดี๋ยวกินยาเดี๋ยวก็หาย